สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับช่องชัชวาลสไตล์กันอีกแล้วนะครับ ก่อนที่เราจะไปทำการรับชมคลิปกัน เพื่อนๆก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe กับช่อง ชัชวาลสไตล์กันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับ แล้วที่สำคัญเพื่อนๆก็อย่าลืมไปกดกระดิ่งเพื่อจะได้รับแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากช่องชัชวาลสไตล์กันนะครับ
ครับก็ สวัสดีนะครับเพื่อนๆทุกคน ที่อยู่ในช่อง ชัชวาลสไตล์เวอร์ชันสองกันด้วยนะครับ เอ่อก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปกัน เพื่อนๆก็อย่าลืมไปกดไลค์ กดแชร์แล้วก็ กด Subscribe กับช่อง ชัชวาลสไตล์เวอร์ชันสองกันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจ ให้ผมได้ทำคลิปต่อๆไปแล้วที่สำคัญ เพื่อนๆก็อย่าลืมไปกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสาร แล้วก็คลิปใหม่ๆจากช่อง ชัชวาลสไตล์เวอร์ชันสองกันนะครับ โอเคครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ผมก็จะมา แนะนำนะครับ เกี่ยวกับ โปรโมชั่นเสริมนะครับ อินเทอร์เน็ตของเครือข่าย ทรูมูฟ นะครับ เป็นจำนวนทั้งสิ้น แปด ตัวนะครับ เราก็ไปรับชมกันเลยนะครับ โปรโมชั่นเสริมอินเทอร์เน็ตของเครือข่าย True นะครับ ตัวแรกนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับ กด ดอกจัน เก้าสามห้า ดอกจัน แปดแปด สี่เหลี่ยม ตัวนี้จะเป็น อินเทอร์เน็ตนะครับ ความเร็วอยู่ที่สองจิกนะครับ ใช้งานได้ สามสิบ วัน ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับ ไม่ทันก็ให้แคปหน้าจอไว้ได้เลยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเน็ตไม่อั้นเน็ตไม่ลดสปีดนะครับ เราไปดูตัวที่สองกันนะครับ โปรโมชั่นเสริมอินเทอร์เน็ตนะครับของ ทรูมูฟ นะครับ ให้เพื่อนๆกดดอกจัน แปดเจ็ดแปด ดอกจัน สอง ดอกจัน สาม สี่เหลี่ยม ตัวนี้จะเป็นอินเทอร์เน็ตความเร็วอยู่ที่ หนึ่งจิกนะครับ ใช้งานได้หนึ่งวันไม่ลดสปีดนะครับ โอเคครับ เราไปดูตัวที่สามกันนะครับ ตัวที่สามนะครับ โปรโมชั่นเสริมอินเทอร์เน็ตของเครือข่าย ทรูมูฟ ตัวที่สาม ให้เพื่อนๆกดดอกจัน เจ็ดเจ็ดเจ็ด นะครับ ดอกจัน เจ็ดสามศูนย์ สี่เหลี่ยม ตัวนี้จะเป็นอินเทอร์เน็ตความเร็วอยู่ที่ หนึ่งจิกนะครับ อ่า สิบจิกนะครับ ใช้งานได้เจ็ดวัน ตัวนี้นะครับ ใช้งานได้เจ็ดวันนะครับ หรือว่าหนึ่งสัปดาห์ ดอกจัน เจ็ดเจ็ดเจ็ด ดอกจัน เจ็ดสามศูนย์ สี่เหลี่ยมนะครับ โอเคครับ เราไปดูนะครับ โปรโมชั่นเสริมอินเทอร์เน็ตนะครับของเครือข่าย ทรูมูฟ นะครับ ตัวที่สี่กันนะครับ ให้เพื่อนๆกดดอกจัน เก้าสามห้า ดอกจัน เก้าห้า สี่เหลี่ยมนะครับ ตัวนี้จะเป็นอินเทอร์เน็ตนะครับ ความเร็วอยู่ที่สองจิกนะครับ ใช้งานได้ สามสิบ วัน เน็ตไม่อั้นเน็ตไม่ลดสปีดนะครับ หรือว่าใช้งานได้ หนึ่ง เดือน ดอกจัน เก้าสามห้า ดอกจัน เก้าห้า สี่เหลี่ยม อินเทอร์เน็ตความเร็วอยู่ที่สองจิก ใช้งานได้ สามสิบ วัน หรือว่า หนึ่ง เดือน เน็ตไม่อั้น เน็ตไม่ลดสปีดนะครับ เราไปดูตัวที่ห้ากันนะครับ ตัวที่ห้านะครับ โปรโมชั่นเสริมอินเทอร์เน็ตของเครือข่าย ทรูมูฟ ตัวที่ห้า ให้เพื่อนๆกดดอกจัน เก้าสามเก้า ดอกจัน เจ็ด สี่เหลี่ยม ตัวนี้จะเป็นอินเทอร์เน็ตความเร็วอยู่ที่เจ็ดจิก ใช้งานได้ เจ็ด วัน เน็ตไม่อั้น เน็ตไม่ลดสปีดนะครับ ดอกจัน เก้าสามห้า ขอโทษทีนะครับ ดอกจัน เก้าสามเก้า ดอกจัน เจ็ด สี่เหลี่ยม เน็ต เจ็ดจิกนะครับ ใช้งานได้ เจ็ด วัน หรือว่า หนึ่ง สัปดาห์ เน็ตไม่อั้น เน็ตไม่ลดสปีดนะครับ ตัวต่อไปนะครับ ตัวที่หกนะครับ โปรโมชั่นเสริมอินเทอร์เน็ตของเครือข่าย ทรูมูฟ ตัวที่หกนะครับ ให้เพื่อนๆกดดอกจัน เก้าสามห้า ดอกจัน หนึ่งหนึ่ง สี่เหลี่ยม ตัวนี้จะเป็นอินเทอร์เน็ตความเร็วอยู่ที่สองจิก ใช้งานได้ ห้า วันนะครับ เน็ตไม่อั้น เน็ตไม่ลดสปีด ดอกจัน เก้าสามห้า ดอกจัน หนึ่งหนึ่ง สี่เหลี่ยม เน็ตจำนวนสองจิก ระยะการใช้งาน ห้า วัน เน็ตไม่อั้น เน็ตไม่ลดสปีดนะครับ เราไปดูตัวที่เจ็ดกันนะครับ ตัวที่เจ็ดนะครับ ให้เพื่อนๆกดดอกจัน เก้าสามห้า ดอกจัน สาม สี่เหลี่ยมนะครับ ตัวนี้จะเป็นอินเทอร์เน็ตความเร็วอยู่ที่หนึ่งจิก ใช้งานได้หนึ่งวัน เน็ตไม่อั้น เน็ตไม่ลดสปีดนะครับ ดอกจัน เก้าสามห้า ดอกจัน สาม สี่เหลี่ยม เน็ตจำนวนหนึ่งจิก ระยะการใช้งานหนึ่งวัน เน็ตไม่อั้น เน็ตไม่ลดสปีดนะครับ โอเคครับ เราไปดูตัวสุดท้ายกันนะครับ คือตัวที่แปดนะครับ ตัวที่แปดนะครับ ให้เพื่อนๆกดดอกจัน แปดเจ็ดแปด ดอกจัน สี่หนึ่งแปด สามสามเก้าศูนย์ สี่เหลี่ยม ตัวนี้จะเป็นอินเทอร์เน็ตความเร็วอยู่ที่หนึ่งจิก ใช้งานได้หนึ่งวัน เน็ตไม่อั้นเน็ตไม่ลดสปีดนะครับ ดอกจันแปดเจ็ดแปด ดอกจันสี่หนึ่งแปด สามสามเก้าศูนย์ สี่เหลี่ยมนะครับ เน็ตจำนวนหนึ่งจิก ระยะการใช้งานคือหนึ่งวัน เน็ตไม่อั้นเน็ตไม่ลดสปีดนะครับ และนี่ก็คือทั้งหมดนะครับ โปรโมชั่นเสริมอินเทอร์เน็ตนะครับ ทั้งหมด แปด ตัวนะครับ เพื่อนๆก็ลองไปทำการสมัครกันดูได้เลยนะครับ อาจจะมีทั้งตัวที่ได้แล้วก็ไม่ได้เลยนะครับ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ อาจจะมีบางตัวนะครับ ที่สมัครได้ก็ลองไปเลือกใช้งานกันดูได้เลยนะครับ แล้วก็ห้ามมีเงินไว้ในซิมนะครับ ก็มีไว้แค่ศูนย์บาทพอนะครับ ก็ถ้าเกิดว่าเห็นคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ เพื่อนๆก็อย่าลืมไปกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe กับช่องชัชวาลสไตล์เวอร์ชันสองกันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อๆไป แล้วที่สำคัญเพื่อนๆก็อย่าลืมไปกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสาร แล้วก็คลิปใหม่ๆจากช่องชัชวาลสไตล์เวอร์ชันสองกันนะครับ ก็สำหรับวันนี้หมดเวลาของช่องชัชวาลสไตล์เวอร์ชันสองลงแล้ว ผมต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้เพื่อนๆก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe กับช่องชัชวาลสไตล์กันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไป แล้วที่สำคัญเพื่อนๆก็อย่าลืมไปกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ